เอ้ยเสียนนัดพี่น้องปาดบาทเดียวทีนี่
บาทเดียวแขนๆเลย
ปื๊ด
อันเนี้ย
บาดเอาปวดเลย ปาด บาทนี้ไหม เต็มเผาตัวนี้ซ้ำเต็มเผาตัวนี้ โอ้ยมันครับมันเอ้ยไก่ครับไก่
ไก่ไง
จากโลครับเนี่ย
โลกว่าอยู่นี่2 โลกว่าอยู่
2 โลกว่านะ มันครับ โอ้ย คือมันเด้อครับคือมันเด้อ เอ้ยบักไก่พี่น้องสองตัวมาเป็นคู่เลย ไปกำไปกำ ไปกำ หมดเอาโอ้ยแหเดียวแหดำมันกันตอนนี้
พื้นเจ็ดแหละพื้นเจ็ด
ใครเตรียมทองนะโอ้ป่านพะเย
อย่าไปขายอย่าไปขาย
ปลายังนะครับเขาค้างเก่ง ฮะ ปลายังอ่ะปลากาปากกา นี่โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอา
ค้างเก่ง
โอ้อึดบังคอเนาะ หลายหลาย โอ้ยปวดปลาขาวใส่ปลาตะเพียน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมวันนี้พาพี่น้องมาอยู่บ้านท่าช้างพี่น้องกลับมาลงแหจับปลาครับผม วันนี้ เซียนแหเฮาอุ่นนาฟ้าคั่งครับผม อุ่นนาฟ้าคั่งวันนี้มาพร้อมเชฟแบงค์ครับเชฟแบงค์ครับ นี่ครับเชฟแบงค์ แหฟังครับนี่ เชฟแบงค์แหฟัง รุ่นว่าสิมันมาพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเชฟแบงค์ว่านเมียแล้วก็สิว่านน้ำเชฟแบงค์นะครับ เตรียมพร้อมแล้วครับเตรียมพร้อมแล้วตอนนี้ ครับเตรียมพร้อมแล้ว วันนี้ก็จะมีสะดุ้งครับสะดุ้งอ้อมหนอง ครับสะดุ้งอ้อมหนองครับผมเห็นแหอยู่กลางพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นว่ามีป่าธรรมชาติหลากหลายครับจะมาลุ้นน้ำกันว่าผู้ใดสิมันหน่อยมาหลายนะครับเนาะ เอา ว่านใส่ละแบง เออ บ่มีหม่องที่ว่านวัดนะโดดละปลาบุดโดดแล้วปลาโดดแล้ว โดดโดดโดด เร็วเร็วเร็วเอาโดดพูดอ่ะ <coughs> มาเอาพื้นนี่แบงแบงมาเอาพื้นนี่แฮมาเอาพื้นนี่ลง เออปลาธรรมชาติพี่น้องพุ่นไปไทยปลาข้าวซอย โอ้ยมีตัวใหญ่พี่น้องปลาข้าวซอยไหมไปแปงปลา มาเอาพื้นนี่มาเอาพื้นนี่เร็ว มันบ่อยู่น่ะนะ พูดอะพี่น้องปลาโดดพี่น้องอุ้ยอุ้ยพี่น้องอุ้ยปลาโดดพี่น้อง หวานเลยหวานเลยหวานเลย
เอาตัวน้อยก็ได้
โอ้ ปลาธรรมชาติพี่น้อง ปลาน้อยโดดพี่น้อง พุ่นพุ่น ยกยกสะดุ้งยกยก เอาโดด โดด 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 โอ้ย โดดดีพี่น้อง นี่ปลาขาวสร้อยพี่น้อง รุ่นใหญ่ๆ เลย โอ้ย พุ่นพุ่น มาทีหลังเลยครับ มาทีหลัง เอ้ย โดด เอาพี่น้อง โอ้ย ทั้งนี่ครับ นี่ครับ ทั้งสุนมันโดดพี่น้อง เอา ปลาขาวสร้อย เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดพี่น้อง เอากล้องน้อยลงพี่น้อง กล้องน้อยลง มันนำเพิ่นแล้วล่ะ เอ๊ะ อยู่บ่ล่ะ โอ้ย โอ้ย ปลาหยังน่ะ ปลาตองติ ปลาข้าว ปลาข้าว โอ้ คุณพี่น้อง ปลาขาวสร้อยแหที่ โอ้ ตัวใหญ่ออกพี่น้อง โอ้ย ปลาตองใหญ่ บ่ได้ซ้ำ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปลา พุ้นน่ะ เอ้ย พี่น้อง ทางพุ้นแหม พุ้น ปลาธรรมชาติพี่น้อง เมื่อกี้ปลาตองออก ครับ ขาวจากภาคเลยพี่น้อง บางหม่อง อุ้มขึ้นมาแล้วนี่ ปลาหยังพี่น้อง อุ้ย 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 เอา หลุดแล้ว หลุดแล้ว นั่น นั่น <laughs> ปลาขาวสร้อย เออ เอาไปก้อย เอาไปก้อย ตัวนี้เอาไปก้อย นี่ตัวรุ่นนี้ครับ ปลาขาวสร้อย โอ้ย พี่น้อง พุ้นปลาโดด พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะ เอ้ย สะดุ้งพี่น้อง มันโดดดี สะดุ้งโดดดีครับ เอ้ย ปลาขาวสร้อยพี่น้อง ขาวสร้อย ปลาขาวสร้อย เออ เอาใกล้ๆ นี่ละ เอ้ย พี่น้อง ถืกสะดุ้งครับ ทางพุ้น ทางพุ้นก็ต้องถืกดี แต่ทางพุ้นแหม เอาเบิ่ง ได้บ่ ได้บ่ แห 2 เส้น 5 ครับ แหไปบ้านน้องแซงประจำมาพี่น้อง อ๋อ ได้อยู่ บ่ได้หลาย บ่ได้หลาย ได้อยู่ เออ ตมมันลม ปลาขาวสร้อย ปลาธรรมชาติ เออ นี่แล้วสะดุ้ง เต้น ไม่ได้ตัวเดียว โอ้ มาถุงยาวแท้ ต้นฮอโลติ ถุงยาวแท้ เต้น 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 เอ๊ะ จักโลแล้วครับ เอ๊ะ ปลากายตัวหนึ่งดิ เอ้า เต้นแล้วนั่น เห็นป่ะนั่น ยังบ่ยังซ้ำ โอ้ หมานตัวเลย ตะเพียน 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 นี่ โอ้ ผู้หมานครับ ผู้หมาน ตะเพียนตัวงามอยู่
ตัวน้อยๆ ค่ะ ตัวน้อย
ๆ โอ้ ไม่หลาย เออ ปลาขาวใสมันสั้นเนาะ ตัวใหญ่เนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ โอ้ เอา
น้อยเพิ่น
วางเด้อ วางเด้อ แหมันหนัก
เอาวางลงไปเลย
เอา มัน เออ เออ ปลาใหญ่ติ ปลาใหญ่ติ ไม่ติ ไม่ใช่ปลาใหญ่ โอ้ย ปลาใหญ่ตัวน่ะ เออ ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาว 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 ปลาขาว
เอาแบบไหน
เอาแบบไหน เอาแบบไหน เอาแบบไหน เอาแบบไหน
เดี๋ยว
โอ้ย คือหมานเด้อครับ คือหมานเด้อ เอ้ย บักกายพี่น้อง สองตัวมาเป็นคู่เลย จ้า ป้าด คุณแม่ไปใส่คือหมานเด้อ
อยู่บ้านดุงจ้า
บ้าน โอ้ย หมาน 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 ได้หลายปานใดแล้วนี่
ได้สามแล้วจ้ะ
ป้าด กายสามตัวแล้วพี่น้อง เต็มเข่งแล้ว หมาน หมาน
แต่ 100 บาทละค่ะ กิโลหนึ่ง หรือว่าพี่น้องอยากได้หลายกว่านั้นก็มา
อีกแล้ว ขาวสอยใหญ่ครับ ขาวสอยใหญ่
มันก็สิอ้อมหนองล่ะค่ะ น้ำแข็งก็มาทาง
อยู่ตอนนี้ครับ บ่ครับ นี่อยู่ตอนนี้ครับ
โอ้ ขอโทษครับ
ปลาเลยสิบ่ทากล้อง
โอ้ย อันมันห่างโพดมันบ่ มันห่างโพดมันบ่ ถี่โพด โอ้ ยกยากเลยเอาห่างลง
ปลาสิบ่ทากล้อง เป็นลมแล้วถือกล้อง
ได้
บ่ได้เชียร์ปลา ได้เชียร์กล้อง
ได้หลายปานใดแล้วนี่
เฮ้ย นั่น
โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
สะดุ้งก็มาเกาะ
เออ เอา เปลี่ยนด่างลง เอาด่างห่างลงครับ เอาด่างห่างลง โอ้ มันเป็นตายกยาก โอ้ หนัก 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 เอารุ่นบักแง่อย่างเดียวตัวนี้ เอ้ย เอาบักแง่อย่างเดียว จักศอกครับนี่ ว่าจักศอกนี่ จักศอก 10 ศอกครับ 10 ศอก โอ้ เป็นเอ็นพอดี เออ บาทละ 2 ตัว เชฟแบงค์มาหว่านแหครับมื้อนี้ มื้อนี้เชฟแบงค์มาหว่านแห เออ มื้อนี้เชฟแบงค์มาหว่านแหไหม ตัวปลาขาวสร้อย
ได้เชือตัวสองตัวแล้วครับ
โอ้ ตัวงามปลาขาวสร้อย
ตัวงามพอดี
ก้อย ก้อย ก้อย
คิดอย่างเดียว งาไม่ไหล
งาไม่ไหล มัน เอา มันเรื่อยๆก็ได้หลายหันละ โอ้ มัน อุ้ย ปลาในสองตัว ปลา ปลานั่ง ปลาใน ปลานั่ง ปลาเสี่ยม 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 ไปปลากุ่มก็มี ปลาขาวสร้อย ปลา ครับ สุดยอด สุดยอด เอา พอชาลีครับ มาแล้วครับ ยกแรกครับ ยกแรก
ปลาขาว มันแหขาด
ปลาขาวแหขาดบ่
เนี่ยมันแยงมัดแยงขาด
ปลาขาวแหขาด เพิ่นเอาแห เพิ่นเอาแหมาขายนะครับ
อันนี้งามอยู่
โอ้ ปลาใน ปลาในงาม
สวยอยู่
มาเขาฟังสิครับ โอ้ แบ่งมาเบิ่งดูแบ่งนี่ โอ้ นี่ 20 30 ตัวนี้ ปลาขาวสร้อย โอ้ ตัวส่ำนี้ละ งามแล้ว ปลาขาวสร้อย คือบ่ คือบ่ ตั้งแต่เบิ่งกันวะ นี่ นั่น ตัวหนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ โอ้ หมานอยู่ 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 โอ้ ได้หลายตัวอยู่ตัวนี้ เหียได้ครับ เหียได้ หลายตัวอยู่ หลายอยู่ ได้หลายอยู่ เอา ปล่อย ปล่อยซ้ำ เอา ปล่อย ปล่อยซ้ำ เอา เอา ทางนี้ ทางนี้ตมเล่ตอนนี้ ทางนี้ตม แล่นตมนี่ หมานไปครับ หมานไป
บ่ มีแต่ปลาข้าว ปลาข้าว
ปลาข้าวซอย ปลาข้าวซอย
ปลาข้าว
จวด ผู้จัดก็ได้เปิดเพลงไง เออ <laughs>
เอาเนี่ย เอาเนี่ย
เออ พุ่น มาเบิ่งสะดุ้งพี่แม่ เพิ่นคือเฮ่เฮ่แต่ทั้งสะดุ้งเฮ่เฮ่แต่ว่า ปลาขาวนี่ละ เอาแม่ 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 สุดตีน สุดตีน เร็ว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  เอาแม่ เอาแม่ ฮะ ไม่ละ รวยลายปลาขาวเด่นเมื่อกี้ ตกใจวะเด้ มันเป็นตมเล่ไหม ตัวที่โลกว่าอยู่ได้มั้งหั่น กินแล้วเห็นปะ เจ้ ต่ำปะ เออ มันตมไปเรื่อย บ่อยู่ บ่อยู่ บ่มี ไปเขา นั่น ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว พี่ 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 โอ้ย แต่เหียมาทันเด้อ แสดงว่ามันป้วนเปี้ยนอยู่นี่ ตัวเดียวนี่ละ ตัวเดียวนี่ละ เอ้า ยังปะ ปลาข้าว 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 มันตำตีนด้วยมันยังมากไหม ไปล่ะ ไปล่ะ คือคักแท้ ตุ้นปะครับ ตุ้นปะ โอ้ ทางหุ่นเนี่ย คือมวนแท้ โอ้ ปลาคอ ปลาคอ โอ้ย ออก ปลาคอออก ไก่เล็กตัวนี้
ปลาไก่ตัวนี้ก็ไป
ปาด หนักแล้ว หมานแล้ว หมานแล้วครับ ฟังเท่าไหร่ครับนี่ ฟังเท่าไหร่ สะดุ้ง 200
สะดุ้ง 8 ศอกหนึ่ง 9 ศอก
200 เห็นปะ 200 โอ้ หมานแล้ว คุ้มค่าแล้ว เอา จวด จวด โอ้ย ปลายัง ปลายังกันนะ นวลจันทร์ นวลจันทร์ โอ้ย กระดิ่นแห้งเด้อ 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 เออมัน ทั้งพี่ก็ยังห้องเฮ่เถอะเนาะปลาเป็นตะลายเถอะ เอา ปลาคือเบาครับนั่นปลา <laughs> คือมาแบบนั้น ปลาข้าวสวยงี้
ติดจ้ะ
โอ้มันบ่อยู่ดีๆมันอยากติด
เนาะ เอาจับ
ใส่ละใส่ละถุงทั้งไหนล่ะ
หลุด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 ตนค้อนแล้วเอาขอบคุณค่ะ
พอดีตัวนี้มาซอยพอดีตัวนี้
จ้าจ้า ขอบคุณค่ะ
มันไปได้แล้วครับนี่ ก็หาโลไป
พ่อไปบุ โอ้ยลมลม
โดดอุ้ยออกซ้ำ <laughs> เอาเบิ่งแห่แพ้พี่น้อง ห้าวห้าวห้าว วันนี้น้ำตื้นวันนี้ลงเล่นน้ำเลยวันนี้ ต้ม ห้าวยางป่ะครับต้มลม ห้าวยาง แห่เส้นครับนี่
หาครึ่ง
หาครึ่ง
สิรู้ว่าต่ำแล้ว
ว่าต่ำ หาเครื่องนี่เอาบักแง่อย่างเดียวปลาข้าวซอยข้าวไว้เกียบป่ะครับ
ปลาครับ
ปลาข้าวซอยมันกับรุ่นเย่ก็มีเนาะ
หกเส้นกับปลา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหปลาไก่โอ้ย ลุงปลาไก่ลุงปลาไก่เหีย เบ้ย เบ้ยไก่ครับไก่
ไก่ไง
จากโลครับเนี่ย
2 โลกว่าอยู่นี่2 โลกว่าอยู่
2 โลกว่าเนาะ มันครับ
ช่องไหนล่ะ
ออนซอนอีสานบ้านเฮาครับ
โอ้ที่ได้เบิ้งอยู่
ครับ
เบิ้ง
พ่อยังครับนี่พ่อยัง
พ่อเอ๊ะบ้านน้องตุ่มนี่ละ
เออบ้านเฮานี่ใกล้ๆเอียบบ้านน้องตุ่ม
บ้านน้องตุ่มนี่ละใกล้ๆนี่ละ
ครับมันโอ้ไก่ไง
หัวก็ได้สองตัวฝาใหญ่หัวก็ได้สองตัว
มื้อนี้น้ำตื้น มื้อนี้น้ำตื้นมื้อนี้น้ำตื้น
ครับ
ผู้ใดมีแหก็บอกเด้อสิได้ลอย
รถบ่ไหวไปไหม
โอ้ตัวติดปลานี่ก็มีติปลายังน่ะ โอ้คือหมันเด้อ โอ้ ปลา บัดนี้ไหม เต็มเผาตัวนี้ซ้ำเต็มเผาตัวนี้ โอ้ยหมันครับหมันสามตัวใหญ่ครับ สามตัวใหญ่มัน โอ้ตะบัดนี้กับมันแล้วครับ เอ๊ะไหมครับ
ว้า
ปลาตองไม้ปลาตองไม้ปลาตองไม้ ไอ้ต้นกล้าห้าวเลยห้าวเลย ห้าวเลยต้นกล้าห้าวเลย ฮะ ได้ตัวใหญ่ยัง ได้ตัวใหญ่ยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย บักไงบักไงอยู่ตี ตำตีนเลย โอ้ย เอานี่ละเอานี่ละเอานี่ละบักไงว่างั้นน่ะ ตำตีนเลย เอาอะไรออกจาก นี่เอานี่เลยครับบักไงบักไง บักกายนี่บักกันนั่นบุนี่ โอ้มันแล้วครับคุณ โอ้ปลาขาวใส่ เอาหวานเลยหวานเลย เตรียมต้นกะจวดโอ้ยมาตรฐานเลย อ๋อผู้ใดสิได้ มี
บางนึงหามันต่ำแห
เออ
กล้าเหรอเด้มาแห
มาตำสองเที่ยแล้วนี่ ตัวใหญ่ไป โอ้ยปลาขาวสวยมันตัวใหญ่เนาะ โอ้ปลายังกันนะปลายังกันนะ นี่แหมาแถวนี้ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า โอ้ย
ลงเลยวะ
ครับ
ครับตัว
ยัดปลาเขายัดปลาเขาตัวใหญ่หลายอ่ะ
เอา
ปลาจีนใหญ่ครับ ปลาเพี้ย โอ้ไปกำไปกำ โอ้ยพี่น้องเบิ้งผลงานเซียนนัดพี่น้อง สุดยอดเลยครับบาดเดียวแข็งๆครับ ไก่ครับไก่ไง เออ สุดยอดสุดยอด
ครับ ปลานั่งครับนี่ปลานั่ง
ปลานั่ง
ปลานั่ง
มาเป็นหมูแต่ปลาขาวสวยแม่ปวดเนี่ย
ดาวนะเจอขวัญ
แม่นแหพื้นหมันประจำแล้วในพื้นดำๆเนี่ย
ประจำ
แหหมันประจำ ได้คักได้เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปกำไปกำ พอดาวโอ้ย
แหเดียว
แหดำมันกันตัวนี้
พื้นเจ็ดแหละพื้นเจ็ดออกยูทูบกันละ
คักคักคัก ได้ตัวใหญ่ตัวละพ่อ
ได้สอง
โอ้ ป่ามันอยู่ตรงกลางเนาะอยู่ฝั่งไหลมาป่ามันอยู่ตรงกลางไหม
ก็อยู่มันมีขอนจ้ะ
อยู่ขอบขอบว่านได้แต่ละตัวสองตัวหนึ่ง วัน
เข้ากลาง
พาน้องมาอยู่เห็นงานมาวัน
เดี๋ยวจังเอาปลาน้ำพาไปกินเด้อ
เอ้ย
ห้ามร้อยหนีขึ้นมือนั่นนี่บ่เห็นกันในมือนั่น
โอ้ปลาอหยังอะปลานั่ง ปลานั่งปลานั่งเสียมเสียมปลาเสียม ตัวใหญ่ไปครับเด็กตัวใหญ่ไป โอ้ไปยังกันนะ อย่าเป้าอย่าเป้าอย่าเป้า เออปลานั่งใหญ่พี่น้อง เสี้ยนแหงทางไหนครับ
ปานต้องช่วยครับ
โอ้ย ปลาในใหญ่ อุ้ย อุ้ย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 
ไปล่ะ
โอ้ยแบตกันสิเบิดพ่อแบต เขาแบตสิเบิด เออตัวใหญ่ตัวใหญ่เออเรียบร้อยเออ